ธรรมะค่ะ
ใช่ไปข้างหน้า
แจ๋วมาก
อ่า
ธรรมะนี่โปรมาก็ให้ทำ drill
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เท้าซ้ายอย่างนี้อ่านิดเดียว
นะคะ
ชนนี่ทำไมโกไม่ขีดเส้นเลย
อ่าอย่าใกล้
วุ้ขีดไม่ได้ค่ะ เขาห้ามขีดลูก
ทำไมไม่เอาไม้อันนั้นมาวาง
ไม่เป็นไรยืนก่อน
อ่ะธรรมะตีก่อนแล้วป้าถ่ายอยู่
เดี๋ยวโปรไปเอาไม้มาให้
อ่ะมาห้าลูก เมื่อกี้นับหนึ่งหรือยังโปรมาร์กยังเหรอ
ยังครับ
อ่ะยังนะ อ่ะเริ่มแล้ว
อยากลองแบบอันอันที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยม
ได้ได้เดี๋ยวป้าเอามาให้ตอนนี้
แล้วก็ยืนขาเดียวอย่างเงี้ย
ได้แต่ตอนนี้ธรรมะทำให้ป้าก่อนสิ แล้วเดี๋ยวป้าไปเอานั้นให้แลกกันแล้ว
อ่า เดี๋ยวไปเอาให้
มา
โอเคไปข้างหน้าอันนี้ผิดอันนี้ผิดต้องไป
อ่า อันนี้ อันนี้ล้มล้มมาข้างหลังไม่นับนะอ่าแม่นับอ่ะต้องล้มหน้า อ่าหนึ่งอ่ะถูกต้อง
แล้วถ้าอยู่เฉยๆอ่ะ
อยู่เฉยๆก็นับได้ แต่ถ้าล้มถอยหลังไม่ได้อ่า
ถ้าอย่างเงี้ย ตุบ
อ่าเร็วสิเร็วเพิ่งนับหนึ่งเองป้าต้องการห้าลูกค่ะ อ่าสองอ่าได้ สามอ่าได้
นี่นี่นี่ ไอ้ยา โอเคป่ะอันเนี้ยไหนมันยืนเนี้ย อันนี้ยืนสองเท้าก็ได้ไม่ต้องยืนเท้าเดียว
เอาเท้าเดียว
เอาเท้าเดียวตีให้ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่
นะ
ได้ได้
ว่าขอเอาแบบ
เร็วสามลูกแล้วขออีกสองลูก
อ่านี่ไง
โอ้
อ่า
ยเร็วเร็วลูกเร็วสองลูกทำให้ได้นะ
เอาเลย อัจฉริยะเนี่ย
โอ้โห
เยี่ยมเอาเลย
อ่าอีกลูกหนึ่ง อันนี้ฝึกเรื่อง balance ใช่ไหมคะของธรรมะนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ โดยเฉพาะเลยวันนี้
อ่ะเร็ว
เย้
ทำเรื่องเดียวนี่แหละของหนูอะ
นั่นแหละทำ ดีมาก
โอเค
โอเค
แจ๋วแจ๋วเลยลูก
ทำต่อ